แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงาม สถาปนาสยามให้เทิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาวิเคราะห์เหตุการณ์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมีกุ๊กกิ้งก็มาพบกับทุกๆท่านนะคะ วันนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะพูดถึงคนหนึ่งนะคะที่เขาก็อยู่ในโซเชียลนะคะ ก็อาจจะไปทำงานนักร้องหรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะ หมีกุ๊กกิ้งเห็นมานานแล้วก็แปลกใจนะคะ แล้วก็อยากจะพูดเมื่อหลายวันแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเวลา วันนี้ก็เลยมาพูดถึงกรณีนี้นะคะ ก็คือคนที่ใช้คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หมีกุ๊กกิ้งก็สะดุดนะคะว่าเขาใช้คำเนี้ยไม่เหมาะสม แล้วดูเป็นคนไม่ปกตินะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนไทยใช่ไหมคะ แม้ว่าจะไปอาศัยอยู่ต่างแดนไปอาศัยอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ก็ไม่สามารถจะมาใช้คำนี้นะคะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะว่าก็ไม่เคยมีนะคะที่คนอื่นที่ทำตัวเขื่องแบบนี้นะคะ ที่ไปอาศัยอยู่ในต่างเมืองอย่างเช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย ออสเตรีย หรืออะไรก็ตามนะคะ เขาก็ไม่มีนะคะ ไม่เคยมีใครประพฤติเช่นนี้นะคะ ไม่มีใครเรียกตัวเองนะคะ ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านอังกฤษ ผู้ใหญ่บ้านฝรั่งเศส ผู้ใหญ่บ้านออสเตรีย อะไรแบบนี้นะคะ มีแต่คนนี้ที่เรียกตัวเองอย่างนั้น ดูเขาเป็นคนที่ทำตัวไม่เหมาะสม ทำตัวเขื่อง หรือเป็นคนไม่ปกตินะคะ หมีกุ๊กกิ้งก็อยากจะเตือนนะคะว่าสังคมคงไม่เตือนเขา แล้วก็ไม่ได้ให้สติเขาหมีกุ๊กกิ้งว่าเขาใช้คำไม่เหมาะสมนะคะ ไปต่างแดนแม้คนที่มียศศักดิ์นะคะ ก็ไม่สามารถจะทำตัวเขื่องได้เลยนะคะ เขาก็ต้องให้เกียรติในประเทศเขา แล้วก็ไม่ใช่ไปปกครองในประเทศเขาแม้คนที่อยู่ในตำแหน่งยศศักดิ์สูงสุดของประเทศนะคะ แล้วคนนี้เป็นใครนะคะทำตัวเขื่องนะคะ โดยชื่อของเขาเนี่ยก็บอกถึงว่านิสัยหรือกมลสันดานเขาเป็นเช่นไรนะคะ คือทำตัวเขื่อง หรือเป็นคนไม่ปกติค่ะ เมื่อไม่มีใครเตือนเขาหรือไม่มีใครบอกว่าเป็นการไม่เหมาะสม หมีกุ๊กกิ้งก็วิจารณ์นะคะว่าไม่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ไม่ควรจะยอมรับการใช้ชื่อแบบนี้นะคะ เพราะมันบอกถึงนิสัยของเขา บอกถึงอาการทางจิตของเขานะคะ
อาการอย่างนี้หรือนิสัยเลวอย่างนี้กมลสันดานที่เลวอย่างนี้ แล้วก็มีจิตวิปลาสไม่ปกติอย่างนี้เป็นนิสัยหรือเป็นลักษณะของทรราช ตะกรวดแห่งชาติเลยนะคะ ก็เลยเดาว่าเขาเป็นลูกน้องของตะกรวดแห่งชาติ ก็เป็นไปได้ด้วยค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จบคลิปลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประท้วงว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลยเลือดไม้เมืองพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สุยมวยได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชนะ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบ ยำขยำขยี ประคับประคองต้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อไพมีช่วยกัน จนวันตาย จะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย